เพื่อนๆขอกันเข้ามากับจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนำห้าประเทศคอมมิวนิสต์มาเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัด ซึ่งปัจจุบันประเทศที่ปกครองโดยระบบคอมมิวนิสต์ก็จะมีอยู่ห้าประเทศด้วยกัน เพื่อนๆเดาถูกหรือเปล่าล่ะว่าประเทศไหนกันบ้าง โดยการนับคะแนนอันดับที่หนึ่งบวกสาม อันดับที่สองบวกสอง อันดับที่สามบวกหนึ่ง อันดับที่สี่บวกศูนย์จุดห้า ส่วนอันดับสุดท้ายอันดับที่ห้าไม่บวกอะไรเลย ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่ากับแปดยกเปรียบเทียบประเทศคอมมิวนิสต์ห้าประเทศ แบบหมัดต่อหมัด ใครใหญ่ใครชนะ และมันจะต่างกันสักแค่ไหน มาติดตามกัน ยกที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป คอมมิวนิสต์ประเทศแรก จีนมีขนาดพื้นที่กว่า เก้าล้านห้าแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบ ตารางกิโลเมตร คอมมิวนิสต์ที่สอง เกาหลีเหนือมีขนาดพื้นที่กว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร ประเทศที่สาม คิวบา หนึ่งแสนเก้าพันแปดร้อยแปดสิบ ตารางกิโลเมตร ประเทศที่สี่ลาว มีขนาดพื้นที่กว่า สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร ส่วนประเทศสุดท้ายนั้นก็คือเวียดนาม สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ตารางกิโลเมตร ภาษาประจำชาติ แน่นอนที่จีนก็ใช้ภาษาจีนอยู่แล้ว เกาหลีเหนือก็ใช้ภาษาเกาหลี คิวบาใช้ภาษาสเปน ประเทศลาวก็มีภาษาลาว ส่วนเวียดนามก็มีภาษาเวียดนามเป็นภาษาของตัวเอง เมืองหลวงประเทศจีน กรุงปักกิ่ง เกาหลีเหนือ กรุงเปียงยาง คิวบา กรุงฮาวาน่า ฮาวาน่า
Half of my heart is in Havana, ooh, na, na.
ประเทศลาว กรุงเวียงจันทน์ และเวียดนาม กรุงฮานอย ยกที่สอง ประชากร แน่นอนว่าจีนมีประชากรมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านคน เกาหลีเหนือ ยี่สิบหก ล้านคน คิวบา สิบเอ็ด ล้านคน ประเทศลาว เจ็ดล้านห้าแสนคน เวียดนาม เก้าสิบแปดล้านหนึ่งแสนคน เกือบจะร้อยล้านคนเข้าให้ อายุเฉลี่ยของประชากรณตอนนี้ที่จีน สามสิบเก้าจุดแปด ปี ก็เริ่มเข้าสู่ประเทศสังคมสูงอายุเกาหลีเหนือ สามสิบห้าจุดหก ปี วัยทำงานคึกคักกันเลยแหละ คิวบา สี่สิบสองจุดสาม ปี สังคมสูงอายุอีกหนึ่งประเทศ ประเทศลาว ยี่สิบห้า ปี วัยรุ่นวัยทำงานกันเลยทีเดียว เวียดนาม สามสิบสองจุดเจ็ด ปี วัยทำงานกำลังคึกคักเลยแหละ อัตราการเกิดที่ประเทศจีน เจ็ดจุดห้าสอง เรียกได้ว่าที่จีนอัตราการเกิดต่ำแบบสุดๆ เกาหลีเหนือ สิบสามจุดสองสี่ ประเทศคิวบา แปดจุดเก้าหก ประสบปัญหากับอัตราการเกิดเหมือนกัน ประเทศลาว ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด อัตราการเกิดค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เวียดนาม สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง อัตราการย้ายถิ่นฐานทั้ง ห้า ประเทศนี้ ที่จีน ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ มีคนย้ายออกมากกว่าย้ายเข้า เกาหลีเหนือ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หก มีคนหลบหนี อุ้ย มีคนย้ายออกมากกว่าย้ายเข้า คิวบา ศูนย์จุดหกสาม มีคนย้ายออกมากกว่าย้ายเข้า ลาว ลบ หนึ่งจุดสามเจ็ด มีคนย้ายออกมากกว่าย้ายเข้า เรียกได้ว่าอัตราการย้ายถิ่นฐานออกจากประเทศของคนลาวค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เวียดนาม ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยกที่สาม คุณภาพชีวิต คะแนนเสถียรภาพทางการเมืองที่จีน หกสิบหก คะแนน เกาหลีเหนือไม่มีข้อมูล คิวบา เจ็ดสิบสอง คะแนน ลาว ห้าสิบห้า คะแนน เวียดนาม เจ็ดสิบสอง คะแนน สิทธิมนุษยชนของประเทศคอมมิวนิสต์ ที่จีน สามสิบหก คะแนน เกาหลีเหนือไม่มีข้อมูล คิวบา ยี่สิบเก้า คะแนน ลาว สิบเก้า คะแนน เวียดนาม สามสิบห้า คะแนน อันดับประเทศที่มีความสุข ประเทศจีนอยู่ในอันดับที่ หกสิบสี่ เกาหลีเหนือไม่มีข้อมูล คิวบาไม่มีข้อมูล ประเทศลาว แปดสิบเก้า และเวียดนาม หกสิบห้า ยกที่สี่ เศรษฐกิจ รายได้เฉลี่ยของประชากรจีนณปัจจุบันตกปีละ สี่แสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท หรือตกเดือนละ สามหมื่นแปดพัน บาท เกาหลีเหนือตกปีละ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท เฉลี่ยตกเดือนละ สองพันสามร้อย บาท คิวบาเฉลี่ยตกปีละ สามแสนสองหมื่น บาท เฉลี่ยตกเดือนละ สองหมื่นหกพัน บาท ประเทศลาวเฉลี่ยตกปีละ แปดหมื่นสองพัน บาท เฉลี่ยตกเดือนละ หกพันเก้าร้อย บาท เวียดนามตกปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาท และเฉลี่ยตกเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น ดัชนีการทุจริตที่ประเทศจีน ห้าสิบห้า คะแนน อยู่ในระดับแย่ เกาหลีเหนือ แปดสิบสาม คะแนน อยู่ในระดับแย่มาก คิวบา ห้าสิบห้า คะแนน อยู่ในระดับแย่ ลาว หกสิบเก้า คะแนน อยู่ในระดับแย่ เวียดนาม ห้าสิบแปด คะแนน อยู่ในระดับแย่ ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี ของพี่จีนเรียกได้ว่าที่สุดของเอเชีย สิบเจ็ดจุดเก้าหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เกาหลีเหนือ สี่สิบสามจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ คิวบา หนึ่งร้อย พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ประเทศลาว สิบสี่จุดสองสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เวียดนาม สี่ร้อยสามสิบหกจุดห้าห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ยกที่ห้า กองกำลังทหาร อันดับความแข็งแกร่งทางทหารของลูกพี่จีนอยู่ในอันดับที่สาม รองจากสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย ส่วนเกาหลีเหนืออยู่ในอันดับที่สามสิบหก คิวบาอยู่ในอันดับที่หกสิบแปด ประเทศลาวอยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนเวียดนามนั้นเขาอยู่ในอันดับที่ยี่สิบสองเลยทีเดียว กองกำลังทหารที่ประจำการอยู่ณขณะนี้ของลูกพี่จีน สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน นาย เกาหลีเหนือ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น นาย คิวบา สี่หมื่นเก้าพัน นาย ลาว สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย นาย ส่วนเวียดนามนั้น สี่แสนแปดหมื่นสองพัน นาย ยกที่หก โครงสร้างพื้นฐาน ของประเทศจีนยาวกว่า ห้าล้านสองแสน กิโลเมตร ยาวสุดๆ ของเกาหลีเหนือไม่มีข้อมูล คิวบา หกหมื่น กิโลเมตร ลาว สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร ส่วนเวียดนาม ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร ความยาวทางรถไฟของจีนมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร เกาหลีเหนือไม่มีข้อมูล คิวบา ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตร ประเทศลาว สี่ร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร และเวียดนาม สามพันสามร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร ยกที่เจ็ด ความเร็วอินเทอร์เน็ต เน็ตมือถือแน่นอนว่าของลูกพี่จีนเขาสุดอยู่แล้ว หนึ่งร้อยหกสิบจุดหนึ่งสี่ เมกะบิต per second ความเร็วอินเทอร์เน็ตมือถือของเกาหลีเหนือไม่มีข้อมูล คิวบา สามจุดห้าสี่ เมก ลาว ยี่สิบเก้าจุดเก้าแปด เมก เวียดนาม สี่สิบเก้าจุดหนึ่งสอง เมก ความเร็วอินเทอร์เน็ตบ้าน ลูกพี่จีนเขาก็มาสุดอีกแล้วแหละ สองร้อยห้าสิบหกจุดสามหก เมกะบิต per second เกาหลีเหนือไม่มีข้อมูล คิวบา สองจุดห้า เมก แม่ สอง เมกนี่ดู YouTube ก็กระตุกแล้วนะครับลูกพี่ ประเทศลาว สามสิบสองจุดห้าเก้า เมก แล้วเวียดนาม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่สอง เมกนั่นเอง ยกที่ แปด ระบบการรักษาพยาบาล ที่ประเทศจีนเตียงต่อประชากร หนึ่งพัน คน มี สี่จุดสามหนึ่ง เกาหลีเหนือ สิบสามจุดสอง คิวบา ห้าจุดสามสาม ลาว หนึ่งจุดห้า เวียดนาม สองจุดหก คุณหมอต่อประชากร หนึ่งพัน คนที่ประเทศจีน สองจุดสามเก้า เกาหลีเหนือ สามจุดหกเจ็ด คิวบา แปดจุดสี่สาม หมอเยอะอีกหนึ่งประเทศ ส่วนประเทศลาว ศูนย์จุดสามสาม เรียกได้ว่าอยู่ในระดับขาดแคลนคุณหมอสุดๆ เวียดนาม ศูนย์จุดแปดสาม สรุปประเทศที่ปกครองโดยระบบคอมมิวนิสต์ แม่จะเป็นใครไปที่ไหนก็สมมงจริงๆแหละ และคลิปต่อไปอยากให้ เอส พี วาย เปรียบเทียบ แปด ยก หมัดต่อหมัดประเทศไหนกับประเทศไหน อย่าลืมคอมเมนต์และ top comment อาจจะเป็นคลิปต่อไปของ เอส พี วาย ก็ได้ ดันกันมาเยอะๆล่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ